สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ตัวเด่นก็คือ7กับ4เนาะเราเอาแต่ตัวเด่นก็พอละ 70 71 76 77 79 40 43 46 47 49 ตัวรองก็คือ6กับ9เนาะ60 64 66 67 69 90 93 97 99 3ตัวก็0 9 9 9 7 7 4 7 1 7 9 0 แล้วก็6 4 7เนาะ อังกฤษต่อไปเป็นเยอรมนี เยอรมนีตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ7กับ9 0ก็0 2 0 3 0 6 0 7 0 9 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 7 3 9 7 1 7 2 7 3 7 4 7 6 7 9 9 1 9 2 9 3 9 7 9 8 3ตัวก็3 7 9 7 2 3 1 9 7 0 3 3 8 9 7ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้ง3รัฐเลยนะ ต่อไปเป็นรัสเซีย ตัวเด่นก็คือ7กับ4ตัวรองก็คือ0กับ3เนาะ70 71 73 74 76 79 40 41 43 46 47ตัวรองก็0กับ3เนาะ01 0 03 04 06 07 30 34 36 37 39 3ตัวก็7 4 6 7 6 0 3 6 0 0 7 1แล้วก็2 3 7 4 7 0เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐเลยเนอะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพระน้ำเพชร พารวยด้วยช่องนี้ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทั้ง3รัฐนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูด073เด้อ073ทั้ง3รัฐเลยมันเด่น7นะเนาะเด่น7เด่น0สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง3รัฐเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ